สวัสดีค่ะ ก็ สวัสดีนะคะพี่น้องทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ มาดูกัน หลังจากกลับมานะคะ จากหลวงตาพี่น้องค่ะ ก็ เมื่อวานพอดีมีธุระนะคะ ก็เลยกลับมาด่วน เมื่อวานไม่ได้เข้าบ่อ วันนี้เข้าบ่อนะคะ เกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ สงสัยเสี่ยตั้มกลัวหนูไม่มี YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็เลยจัดช็อตเด็ดให้นะคะ กระโปงค้ำเลยนะคะหนุนด้านใน ลงไปสักครึ่งล้อค่ะ เมื่อกี้ดันตูดนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เอารถอีกคันดันนะคะ ไม่ขึ้น เดี๋ยวรอรถไถกันค่ะ เราจะมารอรถไถกันก่อน ก็จะเป็นทรายนะคะ ทรายล็อกล้อไว้เลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามารอรถไถกัน เดี๋ยวมารอดูรถไถกันนะคะ อันนี้ทางเข้าบ่อนะคะพี่น้อง พอดีหลบรถอีกคันนะคะ ก็เลย มาดูกันจะทำยังไง มาดูกันพี่น้อง ก็ธุระจะเสร็จประมาณอีก 4-5 วันนะคะ ประมาณอีก4 วันพี่น้องค่ะ พอดีเขามา มัดจำรถนะคะ คันที่จะขายเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ ตังค์ไม่พอรอ ระบบไฟแนนซ์อยู่ ก็5 วันถึงจะได้ขึ้นไปนะคะ วันนี้วันแรกนะเหลืออีก4 วันนะคะ ขึ้นไปหาหลวงตาคืนนะพี่น้องค่ะฝากติดตามชมคลิปด้วยเด้อ อย่าเพิ่งหนีจากกันเด้อ ก็เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวุ่นวายนะคะ พอดีเข้ามาจาก101นะคะ เมื่อวาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลัง JO7 กับพลังคูโบต้า พอพอพอ ลากเลยมันบ่ขึ้นดอก ดันบ่ขึ้นลากเอาเลย ลากเลยลากเลยบ่ขึ้นดอก ไม่ขึ้นนะพี่น้อง ยิ่งจมหนักนะคะ คนทำจมนะพี่น้อง ลากเลยบ่ขึ้นดอกขึ้นยังไง นี่นะคะถ้า เป็นแบบนี้เสียวอย่างเดียวนะคะเผาข้างพี่น้องค่ะ ถ้าเป็นเผาข้างฮีโน่นี่พี่น้องนั่งเฝ้าเลย อีสุนะคะอันนี้เป็นเผาข้างฮีโน่ จะมาลากหน้านะคะ มาดูกันจะขึ้นไหม หรือยังไง เดี๋ยวให้ตึงก่อน ลากสันได้บ่ลากเง่าปะนั่นบ่ โซแม้คล้องสันบ่
เอาผมบอกเห็น
มันยาวโพดโซแม้คล้องเขาอีก
เอาประมาณนั้นแหละเดี๋ยว
ดู นี่นะคะเป็นทราย ทรายลึกนะคะพี่น้องทรายลึกมาก มา สงสัยย่านบ่มีคลิปวะ เฮ็ดคลิปให้ ย่านบ่มีคลิป อ่ะ เสี่ยตั้มว่าไง
ว่าจะไหนก็จมมันแล้ว
ว่าจังไดก็จมนั่นแล้ว
แอบทางให้ลูกน้องหน่อยๆนึง ดินมันฟูเลยมันเดินไป <coughs> ถึงนอกรอบเลยพี่น้องเอ้ย โดนนอกรอบเลยนะครับ
วันไหนจะไปหาหลวงตาบอกพี่น้องหน่อย
เดี๋ยวรออีก ประมาณ4 มื้อ 5 มื้อนะครับเพราะว่า รอเบิ่งก่อนเนาะครับเพราะว่าไอ้รถ รอคนที่จะมาซื้อรถครับ รอไฟแนนซ์ไปจัดประมาณ4-5 มื้อครับ
เมื่อวานมาวางมัดจำแล้วนะคะ แต่เงินยังไม่ครบนะคะพี่น้องก็เลย
โอ้แต่ผมไม่น่าหันวะ
ต้องร อเงินก้อนใหญ่นะคะ วันที่ ประมาณ 4-5 วันนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาเข้าบ่อนะคะ
ในระหว่างที่รอกอะ
ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้อง
มาถ่ายแล้วดำพี่น้อง
ได้ดูเลยเมื่อวานวุ่นวายนะคะ กลับมาถึงก็พอดีพี่น้องมาดูรถด้วย นี่นะคะ วิ่งตามคันห้วยนะคะ ห้วยคลองสาธารณะแต่ไม่มีน้ำแล้วพี่น้องนนข้างล่างนะคะ โอ้ อาจจะสั่นบ้างนะคะไม่สั่นบ้างนะพี่น้อง <laughs> สั่นหลายเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เมื่อกี้เสี่ยตั้มกลัวไม่มีคลิปเนาะพี่น้องเนาะทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกัน
บ่ได้ทำคลิปแล้วมันจมอีหลีแล้ว
อ๋อไม่ได้ทำคลิปนี้นึกว่าแสดงไม่ได้แสดงใช่ไหม
บ่ได้แสดงครับ
ไม่ได้ใช้ stand-in
ไม่ได้แสดงนะครับ จมจริงๆนะครับ
จมจริงนะคะ
ว่าสิลบไปว่าแต่มันสิบ่นี่ดินทรายมันหนาโพด
คนขับไม่ฝีมือนะคะพี่น้อง มาดูกันบ่อดิน อ่ะ นี่ มาดูตาชัยสายจก
แต่ใส่จกสาย
ตาชัยจกสายบ่
เป็นแต่ใส่
ตาชัยสายจกนี่นะคะลงตรงนั้นขึ้นตรงนี้นะพี่น้องมียูเทิร์นด้วยเราทำวงเวียนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะคลิป รถเสี่ยตั้มจมเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เสี่ยตั้มสวัสดีเนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกลัวพี่น้องลืมหน้าเสี่ยตั้มนะ
บ่ลืมหรอก
บ๊ายบายจ้า